สวัสดีครับ A.P ค่ะ บอกว่าอะไรอะไม่รู้อ่ะ อยากว่าอะไร
เอพีอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
A.P อยู่ที่ไหนครับ A.P มาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว <laughs> บรรยากาศเหมือนโรงเรียน
ใช่
โรงเรียนใคร
แต่ว่า ไปส่งที่ไปข้าวแล้ว
ไปไหนนะ
ไปส่งที่ปลาข้าวแล้ว
ส่งพี่ไปคะไปเรียนพิเศษวันเสาร์
ใช่
ใช่ไหมเพราะ A.P แต่งชุดนอกมาเนี่ย ข้างหลังมีนกด้วย นกอะไร
ไม่รู้อ่ะ
นกเอี้ยง
ฮะ
นกเอี้ยง
นกเกี้ยง
นกเอี้ยงมาเลี้ยง A.P
ไม่ใช่
ใช่เปล่า ปกตินกเอี้ยงเลี้ยงควายเข้า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ควายกินข้าว
หมดแต่พ่ออยู่นั่นแหละจะท่อง
นกเอี้ยงหัวโต
แม่หนึ่งแม่สองแม่สามแม่สี่แม่ห้าไหม
อ้าว <laughs> จากงั้น ท่องท่องท่อง
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 9 4 2 6 4 2 2 7 7 4 2 8 10 2 3 9 10 8 3 10 8 20 2 8 8 20 2 2 2 2 8 24มาจริงๆเราทางแม่สองแม่สามนี่ เราท่องแม่สองแม่สามไปแล้วนี่นา
อ่ะ เพิ่งจะท่องแม่สองเอง
เอ๊ะ
เฮ้ย
2 1 2 3 2 6 3 3 9 3 4 2 2 6 5 3 6 7 3 7 21 3 8 20 3 9 27 30เป็น30 31เป็น32 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 32 4 9 3
เอ้ย
4 8 10ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย 4 32แล้วอะไรต่อ
4 3 4 9 36
เอ้ ย เอาใหม่4
4
1 4
4 1 4 4 2 8 4 1 4 2 4 9 3
เอ้ยไม่ใช่
ไม่รู้
4 32แล้วก็4 4
4 4 16 4 5 20 4 6 27
4 6 24
4 6 9
4 6 24
4 6 24 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 2 15 5 3 15 4 25 3 4 5
เอ้ย เอ้ยมัวมัวแล้วเอาใหม่เอาใหม่ดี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 ๆครับ
5 1 5 5 2 15 5 3 15
เอ้ย <laughs> แกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ
ก็ไม่รู้แน่
จริงอ่ะ
เจ๋ง
แกล้งเปล่าเนี่ย
5 1 5 5 2 4 5 4 25
5 1 5
5 1 5
5 2
5 2 15
เอ้ย <laughs> จูนก่อนจูนก่อน
ไม่รู้
จูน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 
ไม่รู้
5 1 5 เพิ่มทีละห้าไงเหรอ
5 1 5 1 5 5 2 15
5 2 10 5 2 10ก่อน
5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 3 15
5 5 25
5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60
เย่ แกล้งอ่ะ
เนี่ย
ปกติคล่อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย